นี่เขาอยู่แล้วเขาสองแม่เลย
เนี่ยครับผมเนี่ยไม่ใช่ครับ
โอ้ย จัดเลยจัดเลย บอกว่าญาติคนมาญาติคนมานะ
ก็รับพร้อมครับผมวันนี้ ใส่หมวกกันน็อกเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวพี่ใจเย็นใจเย็น งานเข้า งานเข้า อุ้ย แตกฝูงหรือเปล่าวะ จุงกาเซมไซสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับผมวันนี้ศิวะ ศรีแก้วจะพาทุกท่าน มาดูวิธีการเอาตัวต่อรังต่อนี่นะครับ ซึ่งทีมงานวันนี้เดินทางมาไกลจากยโสธรอำเภอป่าติ้วครับ ซึ่งวิธีการการเอาวันนี้จะเป็นเช่นไรเราจะพาทุกท่านไปติดตามกันเลยครับผม
เพราะว่า
นี่ครับผมทีมงาน ในการ เอาตัวต่อ
ต่อหัวเสือ
ต่อหัวเสือเนาะ นี่ฮะ
ทีมมาจากยโสธร
รับตลอดเลยไหมพี่หรือว่าเขตละแวกนี้หรือว่ายังไงครับ
ก็ส่วนมากก็จะมาหาที่แถวนี้แหละครับ
ประจำ
แถวๆนี้อ๋อ
ทุกปีทุกปี
ทุกปี ทุกจังหวัด
ว่าอย่าไปไกลเลยทิศทางเขาพาไปอยู่ไปห้องสวนนี่ได้ไง
ไปไม่สอนไป
ไปขึ้นเดี๋ยวลูกพี่สิส่งให้ดอก
นี่ครับหมวกของเราจะมีมุ้งมีอะไรด้วยนะฮะ
หมวกกันน็อก
แล้วก็พันไว้
ใส่น้ำมัน ดีเซล
อ๋อตัวนี้คือจะขอที่จะเกาะอันนี้เลยใช่ไหมครับ
แม่นแม่นครับ
อ๋อ
ขาดลงมาสองด่างเมื่อกี้
หลังจากนั้นทีมงานก็จะเริ่มกันแล้วครับผม ไปดูไปตามลุ้นกันฮะ ซึ่งมีพี่มือโปรของเราปีนขึ้นไปเป็นที่เรียบร้อยครับผม ต้นไม้ค่อนข้างสูงนิดนึงครับแต่ก็ไม่ใช่อุปสรรค ครั้งนี้พอประมาณครับไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไป เริ่มจุดกันแล้วครับ หมด
เอาเลย
เอาแล้วครับผมลงแล้วครับตกลงมาแล้วครับผม นี่ทีมงานรับของเรา เซียนมาก
พอแล้วพอแล้วพอแล้วปล่อยใหม่มา
ไปแล้วครับไปดูผลงานฮะ นี่ครับ อ๋อ
ศิวะนี่ดูโอ้
อันนี้กี่รังครับนี่
นี่รังเดียว
อันนี้รังหนึ่งอันนี้รังหนึ่งสามรัง
รังหนึ่ง สามรัง
เดี๋ยวครับถ้าใครสนใจนะครับผมทีมงานนี้ฮะเบอร์โทรตามนี้เลย
โอ้ยบินโอ้โห
ถ้าใครที่อยากจะกำจัดตัวต่อนี่เลยครับ โทรไปสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับผมผลงานกันวันนี้เราเดินทางกันไปกันเรื่อยๆครับผมจะเป็นเช่นไรเราไปต่อกันเลยฮะ นี่ทีมงานมากันเกือบจะ10 คนด้วยกันครับผม นี่เซียนมือโปรทั้งนั้นฮะ
ที่ไปใช้ เงื่อน วัดแบบหลายที่หรอก เจาะหาแล้ว เห็นมันไปก็ส่องของกล้องก็ตามอย่างนี้แหละ
อ๋อคือตอนนี้มันรู้ว่าทิศทางเข้าไปทางนี้
เขารู้จุดที่ทางไปนี่แล้วนี่ก็ต้องไปลักที่นู่น มันเห็นมันไปต่ำมันไปไกล
อืม ไปต่ำ ไปไกล
ระยะท่วมหัวคือระยะกิโลหนึ่งอ่ะ
อ่า
ถึง500 เมตร
อืม
ระยะที่มันไป
อืม
500 เมตรขึ้นไปถึงกิโลหนึ่งอ่ะ
อืม
ระยะคือเอาระยะต่ำสูงถ้าสูงนี่คือแป๊บเดียวก็เจอเลยนั่น
ครับ
เจาะหาว่ามันอยู่จุดใดนะ
ครับ
พอเจาะแล้วก็ต้องตามหาว่ามันไปต่ำไปสูงอีก
อืม
ต้องมีระยะของมันด้วย ถ้าโบกแจ๊กกับน้ำเบิดมือกับบ่เห็น
ของเทียได้นี่ลูกพี่ มันได้เหี้ยบ่เด้อ
เอาอะไรครับ
จะจำเถอะวะ
พูดแล้วเขาพูดแล้ว หลังห้องน้ำ
ที่ออกคนทางลงน้ำอยู่แท้ที่มันทางลงน้ำอยู่มองฟ้าหัวมันบ่ อุ้ยมันเอาน้ำอยู่ซาไปเบิ่งดู
ครับผมตอนนี้ทีมงานกำลังหาอยู่นะครับ ซึ่งก็เดินตามทั่วนี้แล้วก็ส่องไปด้วย รู้สึกว่าตอนนี้ทีมงานจะได้เห็นตรงนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูอีกรอบหนึ่งครับตรงนั้นว่าจะเป็นยังไง เขาบอกว่านี่คือวิธีการแล้วก็เทคนิคในการหาถ้าหาธรรมดายังไงก็ยากครับผมแต่ถ้าเรา มีเครื่อง ในการส่องทางไกลเนี่ย รวมถึง ทิศทางของการบินของเขาเนี่ยมันจะหาได้ง่ายขึ้นเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับ ไปกันครับ ตอนนี้ทีมงานกำลังเดินหาอยู่นะครับ อย่างนี้ต้องขอบอกนิดนึงนะครับผมศิวะ ศรีแก้วเนี่ยเป็นชาวกุยนะครับทำให้การติดต่อสื่อสารเนี่ย ภาษา อีสานเราก็ค่อนข้างได้ประมาณหนึ่งครับแต่การพูดเนี่ยมันยังตกๆนิดนึงสำเนียงอาจจะไม่ค่อยคือเท่าไหร่ครับ คุยไทยจะส่วนมากนะครับผมหวังว่าทุกท่านคงเข้าใจนะครับ
โอ้ย เห็นอยู่ครับรังอยู่นี่ครับน้อยๆเนี่ย
นี่เขาอีกแล้วเขาสองแม่เลย จานให้มัน
ครับผม
เห็นไหมมันเข้าเรื่อยๆเห็นไหมมันเข้ามาเรื่อย
เนี่ยครับผมเนี่ยไม่ใช่ครับ นั่นแหละครับรังอุ้ยไปแล้วหนู
จัดเลยจัดเลย บอกว่าญาติคนมาญาติคนมานะ
แม่นครับ นี่ครับ
เลยแค่เร็ว เอาเก่ารถจะเช็ดไฟที่ล่ะ
อยู่ใกล้ต่ำๆแล้วนี่ โอ้ย พี่อะไรไม่รู้แต่ผมมาปุ๊บเห็นมาปุ๊บ ทำไมเห็นเยอะๆอยู่
โอ้ยมันนั่งอยู่มันได้เดีย
โอ้
นี่ฮะค่อยๆซูมไปใกล้ๆดูครับผมนี่ฮะใช้กล้องในการซูมอาจจะสั่นๆนิดนึงครับไม่ได้ขาตั้งกล้องมาครับ
พี่ครับจะมีร่มนะครับ <laughs> จะมีนี่กันไว้ใช่ไหมพี่
ไม่ป้องกันแล้วโอ้ย
เคยเจออยู่ใช่ไหมครับ
โดนกัดจมูกแล้วก็กัดปาก
อ๋อ
แล้วก็ตอดดูด
ครับ
แล้วก็ตามแขน11แม่
โอ้11แม่
คนแพ้นะโอ้โห
นั่นแล้วครับ
จบเลย โดนไปแล้วหนึ่งแม่
โอ้ อันนี้ไม่ใช่เด็กแว้นนะครับผม จะมา
เอาจุดให้ ก็ต้องเอาดอกหาตาหน่ะสร้างหัวมัน นี่แล้วเว้ย
เดี๋ยวคนเดียวว่าให้นี่
ตอนนี้กำลังทำการนะครับ
นี่ครับ ต่อรังเล็กรังใหญ่ก็ช่างครับเราเล่นมาแล้วครับ
กินดอกไฟเนี่ยต้องแห้ง
ใช่แล้วครับนี่ครับ ดีครับที่เห็นก่อนไม่งั้นเนี่ยโอ้โหเสีย
ดีนะโอ้ยเข้ามา
โอ้เนาะใช่ครับถ้าจอดตรงนี้เมื่อกี้เนาะ
งานถ้าขี่รถยนต์เข้ามาโอ้โห มันมาโดนใบตาลอ่ะ เจอแค่
เริ่มจุดกันแล้วครับผม มาตามลุ้นกันนะ ว่าเป็นเช่นไรครับรอบนี้ อ้าวพี่ ทีมงานเราไปช่วยครับ ยืนอยู่ไกลๆซะด้วยสิ เอาแล้วครับ เอาพี่ทำอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว งานเข้า โอ้ย สูงแตกแรงทางนี้อีกโอ้แต่พี่แกก็ไม่กลัว โอ้ คือแท้ เดี๋ยวเราจะไปติดตามผลงานกัน ในที่อื่นต่อไปนะครับผมว่าจะเป็นเช่นไรพร้อมแล้วไปกันเลยครับผม ทีมงานเราเจอแล้วครับผมถึงก็จอด ไปที่เรียบร้อยไปเราไปดูผลงานครับตรงนี้ว่าจะเจอตรงไหนไปกันครับ ไหน ข้างในบ่
รังมัน
ตรงไหนเนาะ เห็นแล้วครับผม บนต้นไม้ครับ
ว่าเห็นแม่บินไหม
เห็นแล้วนี่
แม่บินลงเยอะๆก็ใช่เลยแหละ
นู่นเหรอนู่น
เห็นไหมเขานำมาจากโรงเรียน
เนี่ย
แกยังไม่รู้เลยนี่ตัวเองเนี่ยเจ้าของบ้านไม่รู้นะเนี่ย ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
นี่ครับผม
อยู่บ้านไม่มีคนอยู่บ้านไหมเนี่ย
ไม่มีเลย อุปกรณ์รับของเรา
ก่อนรับคือนี่แหละ ก่อนรับรัง
รับรัง นี่ครับ มาแล้วครับ
หมวกกันน็อก มีหมวกกันน็อก
ที่หมวกกันน็อก
ถึงเมื่อไรเว้ย ขึ้นเนาะขึ้นเมื่อ
ถึงเลยแล้วห้องดีพี่ละเอาไปนะ กูใหม่ก่อนดิ หาได้เรื่อย
ไอ้ยะ มา เราจะหามุมแบบ
ๆเอามุมจับให้ดี
ดีๆครับ แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับ
โอเค
นี่ห้างหนึ่งอยู่นี่อันนี้
เห็นหรอ
ไหน
นี่อยู่ต้นบาต้น
จริงเหรอ
เอาดีๆเนาะ
โอ้ ไม่หลายเดียว
ถามไปเบื้องที่นั่นอยู่ต้นบาอยู่ซื้อรถอยู่นี่ ห้างมันหน่อยห้างมัน
อ๋อข้างหน่อย
เดี๋ยว
แสดงมันแตกออกจากรังใหญ่ที่วัดนี่เหรอ เออใช่ไหมรังวัดเป็นห้างใช่ป่ะ
ไปทั่วเลยเนาะ โอเคคือปนามคือบ่ไหลเลยโอเค
กูเดี๋ยวใส่หรอก
โอเค มันบ่ไหลเด้นี่ ทำนี่ใส่หลายบ่
เดี๋ยวใส่เงามันใส่ปลายเดี๋ยวมัน
ใส่หมดโลดนั่นน่ะหมดขวดนั่นแหละนะ
ใส่ยังเงามัน
โอ้เน็ก มันมีน้ำมันพอเม็ดเลยโอเคฝากกูนะ
เดี๋ยวมันหยิบได้ก็
<laughs>
จุดแล้วครับผม
เอาเบียร์ไฟไปอีกนิดนึงเท่ ว่าท่านสอดง่ายได้ไฟขึ้นไป ในการเลย เบียร์ไฟมาทั้งล่มผีแน่อีกนิดนึง สอดแล้วแค่ดึงสอดแล้วขอเลย ขอเด้อไฟเด้อ คือบ่หันขอเข้าไปบัด ขอหันมาเขาได้น่ะ
เลยมันไม่ต้องเล่นง่ายหรอก
เลย หนึ่งสอง ขอ
ดึงรถ
บ่ถือมันกี่งาไม่หักอยู่หน่อยนี่ มันของาไม่ได้ยัน คือบ่ขอทั้งพี่
นั่นแหละ
โอ้ยสอดไปเอาแล้วป้า
ตกเลยครับผม <laughs> รับไม่ทันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูผลงานใกล้ๆกันครับ ก็เป็นเช่นไรครับผม ไปกันครับผมไปกัน ที่เอานี้เอาไปทำอะไรบ้างครับนี่
ไปเฮ็ดไอ้ ไปอ้อมเอาไปขัวครับ
อ๋อเห็ดออม ขัวไอ ตัวแม่อย่างนี้เหรอครับ
ตัวแม่ บ่เอาครับ
บ่เอา
ไปผัดกะเพรา
อ๋อผัดกะเพราอ๋อ
มันไปทอดแก้มเราได้อยู่ครับ
บ้า
ครับ
เกี่ยมเรา
มันขึ้นขั้วครับ
อืม
ว่าคนแก่ไงให้คนข้ามๆก่อน
อืม
มานับเอาดีกว่า
อ่ะ
แม่ ความเก่าอีกแล้วต้นตาลบ่เนาะ
นี่น้ำคนอีกแล้วน้ำคนอีกแล้ว
เอาลงไปแล้วไปแล้ว ถ่ายไม่ทันถ่ายไม่ทัน
ไปบ่ได้แล้วดิ
ข้ามออกรูนู้นเลย
ไปดูเถอะวะ
นี่แล้วข้ามกลับไปเลย
ไปบ่ได้หลายเด้บ่ได้ไปไกลเด้นี่
อืม
ไปไกลแล้วนี่ว่าเขาการหมองเก่าเลย
ตัวนั้นมันไปพุ่น
ตัวนั้นไปหมองเก่าพุ่น
ตัวนี้มันไปหัน
ไปที่นี่ไปโรงเรียน
ตัวนี้มันไปที่ นี่นะมันบินขามเฮียนมาเอาน้ำนี่นะ
อ่ะ เห็นแล้วบ่
ดอน
<laughs>
แก มานี่
มาฐานแน่
น้ำหาอย่างเดียว
อืม
เดี๋ยวพอเห็นในที่ทางหนึ่งบุกจัก
งานโอ้สุดยอดเลยทีมงานนี่ โอ้
ที่ใต้ดินหมด น้องแม่เมื่อกี้นี่
ตกใจหมด โอ้
นี่วิ่งผ่านไปนี่
ไหน
นี่อยู่ใต้ต้นกระถินนี่
เห็นไหมเขาเห็นแล้ว
ป๊าด
ไปดูข้างล่างลงไปได้
กระแตไปเบิ้งไปเบิ้งอย่าไปลมเด้อ
บ่เป็นหยังไปแต่บ่ลม ครับ เราบินไปลงเห็นไหมเนี่ยบินลงบินลงเห็นไหม
ตามไปตรงนู้นแหละที่ไป
อ๋อ
ลงเขย่าเข้าไปอีกเขย่าเข้าไปอีก
โอ้นี่ไงแล้ว ครับผม นี่ครับ ลงไปแล้วครับลงไปแล้วครับ นี่
มาอุดเอาด้วยกันสองทาง
สำหรับทีมงานก็บอกว่าช่วง กลางวันนี้เอาไม่ได้ครับเดี๋ยวรอช่วงมืดๆค่ำสักนิดหนึ่งครับเดี๋ยวใช้วิธีในการอุดเอาครับผมหรือว่าการเผาอันนี้ยังไม่แน่ใจครับ
เปิดไฟไม่ได้ดิ ครับ ถ้าเปิดไฟแล้วมันวิ่งเข้าไปหาไฟเลย
ไหนก็ชมอยู่ห่างๆแล้วกันครับผมวันนี้
มาใช่ไหม
สูง จะหลายแม่
ที่ไหน
แม่หลายครับ แต่มันคำก่อนนะครับก่อน2 โมง 2 ห้างก่อน
จะมาเมื่อไหร่ครับ
อีกวันที่20พูดเราไปปลายเดือน
ไปเดือนหน้า
ไปเดือนนี้นี่แหละ
ตัวนี้ก็ยกตัว
ปลายเดือนนี้แหละเพราะว่ารังมันเยอะอยู่ยังไม่ครึ่งเลยเนี่ย
ตัวนั้น
วันนี้ เจอไปเยอะแยะเลยเนี่ยแต่มัน ยังไม่
จ่อได้
เท่านี้เท่านี้
แต่มัน
เสียดายไง
มันใหญ่เร็วมันโต
ก็10 วัน
10 วันได้ยัง
เบียบหมู
10 ถึง 15 วันนี่เฮ้ยรุ่นนี้รุ่นที่เอามานี่เนี่ยรุ่นขนาดนี้
น้ำมันใส่ขวดเลย
เป็นสิ้นบอกด้วยโซล่า
โซล่าเอาได้หลาย
เป็นสิ้นของมาอยู่เป็นสิ้นที่ในบ้านหลังนั้นบอก
ไปห้างเลยเดี๋ยวนี้ค่ามันเป็นค่าอย่าง นี้ดิ
ว่าค่ากี่ดินบ่เห็น
โหมันค่าใบไม้นี่เข้าไปบ่ฮอดดิ ค่าผู้
ใส่ปากห้างเนาะปากผู้มัน
ล้นปากมัน
ไปล้นปากมันนี่ลงล้นปากผู้นึงก็ล้นปากกว่ายีสวัสดีเขาไต่
มันจะยัดใต้เลยจะเผาใต้
โอ้เฮ็ดแบบนี้กูเนี่ยนี่เด้ แบบจุ่ม
พ่อบ่ล่ะ
โอ้ยเนี่ยเอาอีกเนี่ยมันเบิ่งได้พุ่น
ปากเก่งนี่เลย
เก็บเนี่ย
เดี๋ยว
มา
ที่เราก็แก้ไว้ให้เลย
มันเทียบกันครับ
ให้เขา หันใจบ่ได้ว่าก๊อบ เขาไปแล้วข้างห่าง ไปเอาเกิดบูดมาเพราะว่าบูดมาได้มันก็บ่ว่า
มันตัวเลยวะ ไหนหมอ
เป็นยังขึ้นหรอ
เนี่ยคนถามมาที่ ประกอบมันโจกเลยอยู่บัดของใหญ่น่ะ เงือดไหลโจกเอาโจกเอาแมนบึ้มบึ้มโจกเอาเสื้อ เฝ้าเฝ้านี้มันว่า โจกเอาอย่างเดียวดิ
โอ้ก้านกล้วยโจกเลยดิ
แม่
ก้านข้าว
โอ้ยอย่าบอกว่าอยู่ หน้า มีหาเดียวเนี่ย
การปลูกกล้วย เอาข้าวใบข้าวหิว
ใบข้าว
โอ้ยบ่ตรงกันอาจารย์ไหลลงนี้บ่หรอน้ำมันไหม
ไฟมันเด้อ เดี๋ยวหูล่มไปพร้อมนะไป
ที่น้ำมันใส่
ไฟที่ใส่เจ้า
มีถุงปีกเนาะของแห้งมีถุงปีก
ทุนวันเลยมันซื้อมาลอยนึงตัวมันว่าเคว่าเฮ้จาก
ใส่แต่มันลงไฟตรงนี้น้ำมัน
จับตัวเปิดเสียด้วยดิ
ครับผมเดี๋ยวถึงนั้นเดี๋ยวปิดแล้วครับ
จุดไฟขึ้นนี่ก็คือดับเบียด
อ๋อดับครับ
เปิดแต่คือก็แต่ว่า ยานบินมาหา
ยาน
ตั้งเอาไง
เป็นยัง
ตั้งกล้องเอาแล้ว
ตั้ง
ใช่ไหม
ตั้งกล้อง
ไม่จะเอากล้องตรงนี้อยู่แต่ตอนนี้ถ่ายตรงนี้เฉย
เออ
ยานอยู่คือกัน
เขาพิมพ์หาดอก เตรียมกันไว้มีอภัย
สองชั้นสามชั้น
แต่ปีมันแย่ปีหน้า
เสือแค่นี้เอาเอาวะ
จังสีคนผู้คนตาย
อย่าลองเพ่ง
เจ้าให้พอเห็นใจจังไหนก็คงแย่
ถึงเวลากันแล้วครับ อีกสักแป๊บเราก็จะได้ดับไฟนะฮะก็เดี๋ยว ตัวเป้งๆจะบินผ่านเข้ามา
อย่าเปิดไฟ
อย่าเปิดไฟเด็ดขาดอย่าน
ไปไหนดิไปไหนดิ
ถือว่าทางเดี๋ยวจะเพิ่งไปไกลเด้อ
คนเยอะคนเยอะ เด้อตามมือเด้อ
ครับผม
เตียนเลยโอเคเตียนเตียนอยู่นี่
เอาแตนเอา
แตนอยู่นี่
เรื่องยากเว้ย
แตนอยู่ต้นนี้
เนี่ยอยู่ตรงนี้
เอาดิไปน้ำเฮ้เออเอาไปไว้น้ำ เออ
ลองเด้อ
เดี๋ยวที่นี่เลยจุดต้นเออนั่นละ
อืม
ปิดไฟปิดไฟ
ใช้ไฟเยอะ พอแปดเนาะ คนแม่ที่ตายเบิด เอาไปไกลไป ผ้าผ้าผ้า ผ้าผ้าผ้า บ่เกี่ยวบ่เกี่ยวครับ น้ำตาจะได้ป่าแล้วมันใส่
เอาลงบ่
เปิดบ่ เปิดจมน้ำเลย ไปละไปเลิกกัน ถามมาเพื่อนเพื่อน
ตาย ตายเลยเลยเลย
มันออกยังแบบ
เอาเลย
เสื้อยานั่งไรเป็น
ก็นี่เขาก็เป็น
ย่ำที่พวกเรียกตรง แง่เรียกที่นี่
กำลังปั่นพูด
หลายชั้นเนาะ
แมน หลายชั้นแต่มันเต็มดีไง
อ๋อเต็มคือตัวไข่มันใช่ไหม อ๋อมันเต็ม โอเคโอเค
นี่คือตัวเต็ม
นี่ครับ
9 ชั้น
9 ชั้นตัวเต็ม
พ่อหรือมั้ง
เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปดู รังที่อยู่ที่บ้านเมื่อตอนกลางวันที่ผ่านมาครับซึ่ง อย่างที่รู้กันนะว่ามีคุณยายอยู่ในนั้นด้วยก็เลย ใช้วิธีการในการหาช่วงค่ำแล้วกันครับผมนั่นก็คือการอุดรูนั่นเองครับ ซึ่งขอบอกนะครับรอบนี้จะมืดนิดหนึ่งเพราะว่าห้ามส่องไฟด้วยนะครับ
คาถาแล้ว
นี่คาถากำลังทอง นี่นะคาถา
มุนทินมุนทิน ไปยูทูบเบอร์ไม่เป็นไรครับ อย่าส่องไฟผมแม่ออกมา แม่ออกมา ส่องไฟยังแม่ออกมา
สองหัวดิ
มาลงมา ปล่อยไว้กันสัก10 นาที
เสียงไหม
เสียงมัน เมา
ต้องฟังเสียงนิดนึง ต้องรอฟังเสียงให้มันเงียบก่อนมีการนอกเอาเห็นไหมเสียงยังดังอยู่ เดี๋ยวเสียงก็เงียบ มีตัวหนังสือข้างนอก
รางมัน
เกี่ยวกันที่แล้วที่มาก โดนเปิดไฟเนี่ย คือไปว่างเครื่องๆไงเนี่ย คือไปว่าง โดน
เฮ้ยเอาไม่เอาปากขึ้นไม่ว่าง
ว่างไว้เครื่องกันแล้วว่างใส่ห้างกัน
แล้วไปใส่ขึ้น
เพิ่นไปเลยมาลงดอก อยู่บ่ละไก่ห้างบ่
นั่นมันหัวออกมันออกหัวออกได้เลยมันหัวออกปากนั่นแหละ ปากหัว นั่นแหละข้างๆปากเลย เห็นไหมรูตรงขอบชายคา
สองสามดำผ่าก็ดีขนาดนี้
นั่นแหละนั่นแหละมันออกจากตรงนั้นได้พี่ชาย
พี่เอาไปโพะหลวดหน้าเอาน้ำมันเถอะพี่ ไม่เห็นที่ถุงยวดนะเนี่ยแย่อยู่เลยเราเบิ่งกัน
ให้เป็นสิ้นนะตรงแม่
ไม่เห็นมัดถุงยวดไม่รู้เกียง
แค่นี้
ใส่กูสองดอกเลยไอ้เหี้ย
ไปพ้นเข้าไป กระป๋องยังดีมากผมเห็นบ่ ของแท้เด่น หายาก
ไม่ใช่ไหนมันอยู่นี่อยู่ไปยังไง
มันสบายบ่มีเด้
อืม
แก้คุ้มกัน
บิดเดอร์อยู่ เบิ่งเบิด
อืม
ใหญ่ก็พึ่งเนาะ
บัวอย่าว่าเลยเผิง
กันใส่เต็มๆนี่
ใส่เต็มๆเจ้ามองรถเจ้า
นี่มันถือกเดี๋ยวมันถือกอย่างเนี้ยเลย
กำลังดูดพิษออก นี่มันเมาน้ำมันเลยสิได้นี่
โอ้กูเสียเสียมเลยกูรักษามาไว้โดนๆมาโดนมือเดียว สองดอกเลย
ซึ่งสองขางเลย
เออข้างนี่ถือมือเศร้าเนี่ย ถือตัวนี้ถือข้างหลังตัวนี้ถือข้างหน้า ทิ้งมาเลยเลย
ตัวนี้มันคืออะไรตัวนี้
ตัวดูด
ตัวดูด
มันเป็น
ยาดูด
สมุนไพร
สมุนไพรยาดูด
อ๋อ
ดูดให้พิษออกมาเรื่อยๆไง
อ๋อ
ให้พิษดูดออกมาเรามียาคุ้มกันไง
อ่าฮะ
ไม่มียาคุ้มกันไม่ได้ต้องกันทุกอย่างนี่
อืม
ประมาทไม่ได้เป็นของอย่างนี้เนาะ
ใช่ครับ
ประมาทคือจบเลยอ่ะ
อืม
ปีนั้น16ตัวน่ะเข้าตัวนั้นน่ะเต็มตัวเลยคนนั้นน่ะ
อืม
นั่งสั่นทั้งวันนี้
อืม
เต็มตัวเลยอ่ะ16ตัวนะคิดดูสิ
อืม
พาเราไปทั้งวันเลยเอาแต่เช้าเลยนะใส่แต่เช้าเลย
อืม
จนมืดอ่ะ
อืม
แกนั่งสั่นในรถอย่างนี้เต็มโบสถ์เต็มหมดเลยเนี่ยเอายาใส่ก็ไม่อยู่มันเยอะเนาะ
อืม
ถ้าเป็นบ้านเราเข้าโรงพยาบาลอย่างเดียว
อ่า และนี่ก็คือคลิปของเราที่นำมาฝากกันวันนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ศิวะ ศรีแก้วพร้อมทีมงานก็กล่าวคำว่า จุงกาเซมไซ สวัสดีครับ